รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ มาพบกันตามสัญญากับพุทธปัญญาภิรมย์ รายการธรรมะเพื่อความอภิรมย์ทางปัญญา พร้อมสาระธรรมที่น่าติดตาม และในวันนี้ค่ะ เราจะได้คำตอบที่ชัดเจนมากขึ้น ว่าที่พึ่งที่แท้จริงนั้นคืออะไร ในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ ช่วงธรรมาภิรมย์
ตอนนี้ข้อที่เก้าคือสตินะ สติแปลว่าความระลึกได้ ระลึกได้ก่อนทำก่อนพูดก่อนคิดมีสติ หรือสิ่งใดที่ทำไปแล้วผ่านไปแล้ว เรียกว่าใช้สติย้อนหลังระลึกย้อนหลังไปว่า สิ่งนั้นเราเคยทำเมื่อนั้นเมื่อนี้ใช้สติระลึกได้ แต่ว่าสตินั้นก็ต้องมีไว้ประจำตัวเรา ถ้ามีไว้ประจำตัวเราเนี่ยเราก็จะทำอะไรไม่ผิดพลาด เพราะว่าก่อนจะทำมีสตินะ ใคร่ครวญพิจารณาแล้ว โดยเฉพาะนักปฏิบัตินั้นต้องมีสติมากที่สุด ผมพิจารณาแล้วจิตใจของเราเนี่ยมันจะคิดอะไรต่ออะไรไปทั่ว คิดถึงคนโน้นคนนี้ตั้งแต่ตื่นเช้ามาเนี่ยคิดแล้ว คิดถึงเรื่องงานเรื่องการเรื่องอะไรต่ออะไรเยอะแยะจิปาถะ กว่าเราจะเข้านอนหลับนั่นมันยังเลิกคิด เพราะฉะนั้นเราจะห้ามไม่ให้คิดได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าจิตนั้นมีปกติจะต้องคิดอยู่แล้ว จะต้องคิด แต่ว่าคิดก็ไม่เป็นไรถ้าเรามีสติ นะถ้ามีสติคอยควบคุมเป็นพี่เลี้ยงไว้ ว่าจิตเราจะหนีไปไหน ให้มีสติคอยติดตามไป นะเป็นพี่เลี้ยง สตินี่เหมือนเป็นพี่เลี้ยงคอยติดตาม จิตของเราเนี่ยเหมือนเด็กที่มันซนอ่ะ นะเด็กซนนี่โอ้โหเลี้ยงยาก นะโยมมีลูกบางคนเคยมีลูกซนๆโอ้โห เผลอไม่ได้นะ ในต่างจังหวัดบางทีตกใต้ถุน นะเผลอเดี๋ยวเดียวตกแล้วเด็กซน นะเพราะฉะนั้น ทำไงถึงจะเลี้ยงเด็กซนให้มันทันนะ ก็พี่เลี้ยงต้องหูไวตาไว ต้องติดตามว่าเออมันจะเคลื่อนไหวยังไงต้องคอยดูอย่าให้ละสายตา จึงจะปลอดภัยฉันใด จิตใจของเราก็เช่นเดียวกัน ก็คือต้องมีสติคอยกำกับ คอยดูแล โยมบางท่านอาจจะง่วงนะ ไม่ธรรมดา ไม่ได้ว่าหรอกเพราะอาตมาก็เคยไปนั่งฟังฟังง่วง บางท่านก็คำนับ นั่งนั่งอยู่เออทำไมคำนับ เผลอ เขาเราขาดสติไง นะเมื่อกี้นี่เห็นเห็นแต่ไม่บอกว่าคนไหนนะ บางทีสะดุ้งอ่ะ อยู่ๆคำนับปุ๊บ เราก็ว่าเออทำไมโยมเขาคำนับทำไมอ๋อ ถูกเขาเรียกว่าถูกไอ้ความง่วงเหงาหานอนเนี่ยมันเป็นนิวรณ์เนี่ย อ่านิวรณ์มีห้าอย่างนะนะ ในในห้าอย่างนั้นก็คือความง่วงเหงาหานอนเนี่ย ก็เป็นนิวรณ์ข้อหนึ่ง นิวรณ์คือเข้ามาครอบงำไม่ให้คนทำความดี เช่นจะฟังธรรมะเนี่ยถือว่าเป็นความดีเป็นบุญกุศล แต่นิวรณ์มันเข้ามาครอบงำอย่าไปฟัง ฟังทำไมรู้แล้วพูดพูดเนี่ยรู้ทั้งนั้นแหละ เลยหลับเลย อ่าก็ไอ้ที่พูดได้รู้ทางนั้น แต่ว่านำไปปฏิบัติบางรู้แล้วต้องเอาไปปฏิบัตินะไม่ใช่ว่ารู้แล้วไอ้นี่พอพูดมาโอ้รู้แล้วอันนี้ก็รู้แล้ว มันต้องปฏิบัติมันมันรู้ง่ายมาภาคปริยัติแต่ภาคปฏิบัติเนี่ยยาก ภาคปฏิบัติก็คือว่าต้องลงมือฝึกต้องปฏิบัติ นะเอาจริงเอาจังอย่างนั่งกรรมฐานภาวนา ก็ต้องเอาจริงเอาจังว่าเราจะนั่งกำหนดลมหายใจเข้าหายใจออก ก็ต้องตั้งสติ กำหนดลมหายใจเข้าก็รู้ หายลมหายใจออกก็รู้ นะ หายใจหายใจเข้าสั้นก็รู้หายใจออกสั้นก็รู้หายใจเข้ายาวก็รู้หายใจออกยาวก็รู้เข้าเข้าเข้ายาวออกยาวรู้หมด มีสติรู้เท่าทัน รู้เท่าทันว่าจิตเราจะไปทางไหนเนี่ยคอยประคับประคองไว้ไง แต่นี่คนที่มันทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่ามันขาดสติ ทำไปแล้วบางทีนึกขึ้นได้โอ้โหไม่น่าทำเลย ทำไปแล้วเสียใจ นะชั่วตัดสินใจแป๊บเดียวนะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า สติสัพพัทธปัตถิยา แปลว่าสติเนี่ยจำปรารถนา ในงานทุกอย่างในที่ทุกสถาน นะในงานทุกอย่าง สติสัพพัทธปัตถิยา นะสติเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น นะจำเป็นมาก เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นธรรมะเป็นนาถกรณธรรมข้อหนึ่งนะข้อที่เก้า แต่ที่สุดท้ายคือข้อที่สิบคือปัญญา ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ นะรอบรู้ก็คือว่ารู้เหตุรู้ผลรู้อะไรควรทำไม่ควรทำในเรื่องของปัญญา แต่ว่าปัญญาในทางพุทธศาสนานี่ท่านท่านแบ่งออกเป็น ออกเป็นสามชั้น ก็คือสุตตมยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการสดับตรับฟังเนี่ยถือว่าท่านทั้งหลายมานั่งฟังเนี่ยถือว่าประดับปัญญาทำให้ปัญญาเกิดขึ้นก็คือได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง หรือบางท่านเคยฟังมาแล้ว ได้ฟังซ้ำอีกก็เรียกว่า ได้ปัญญาก็คือว่าได้ฟังได้ทบทวน นะสิ่งใดที่เคยฟังแล้วมาฟังอีกก็ทำให้ชัดเจนขึ้น นี่สุตตมยปัญญา นะ แล้วก็จินตามยปัญญาอันดับที่สองก็คือว่า ปัญญาเกิดจากการขบคิด เมื่อฟังไปแล้วเนี่ยก็ไปขบไปคิด นะไปคิดแล้วก็เกิดเกิดความคิดที่ดีแตกฉาน นะไปวิจัยวิจารณ์ ใช้วิจารณญาณพิจารณาเรียกว่าจินตามยปัญญา และอันดับที่สามก็คือภาวนามยปัญญาแปลว่าปัญญาเกิดจากการเจริญ ภาวนาหรืออบรมจิต นะนี่เป็นสามระดับนะสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการสดับตรับฟังจินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการ ขบคิดแล้วก็ภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการเจริญภาวนา แต่ว่าวัตถุประสงค์ของพุทธศาสนานั้น ต้องการ ภาวนามยปัญญามากที่สุดก็คือวิปัสสนาปัญญา ปัญญาที่จะเห็นรู้แจ้งแจ่มแจ้ง ปัญญาที่จะ กำจัดกิเลสให้หมดไป นะคือวิปัสสนาปัญญา หรือภาวนามยปัญญานี้ เพราะฉะนั้นธรรมะทั้งสิบข้อเนี่ยถือว่าเป็นนาถกรณธรรมเป็นธรรมที่จะทำให้เราเนี่ยมีที่พึ่งเป็นที่พึ่งของเราได้เที่ยงแท้แน่นอนถ้าเราประพฤติปฏิบัติ แต่นี้คุณค่าแห่งการปฏิบัตินั้นทั้งหมดเนี่ยที่กล่าวมาเนี่ยก็จะ ได้คุณค่าแห่งการปฏิบัติเนี่ยสรุปแล้วก็เป็นสี่ประการ ประการที่หนึ่งก็คือมีความมีความประพฤติดี ถ้าเราประพฤติปฏิบัติได้แล้วเรามีความประพฤติดีเป็นประการแรก ประการที่สองก็คือมีความ รู้ดี นะทำให้เรามีความรู้ดีมีความประพฤติดี นะ แล้วก็มีความรู้ดีอันดับที่สามก็มีความสามัคคีดี นะการช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นการสมานสามัคคีในทางที่ดี และประการที่สี่สุดท้ายก็คือมีจิตใจสูง นะมีจิตใจสูง คือถ้าจะแบ่งทั้งสิบข้อเนี่ยเป็นสี่กลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็คือว่า ธรรมะที่จะทำให้มีความประพฤติดีโดยตรงก็คือศีล นะศีลนี่ทำให้เรามีความประพฤติดีโดยตรง แล้วก็มี โสวจัสตาความ ว่าง่ายเนี่ยเป็นตัวสนับสนุน นะศีลกับโสวจัสตาเนี่ยเป็นควบคู่กันไป และกลุ่มที่สองประการที่สองก็ธรรมะที่จะทำให้มีความรู้ ให้มีความรู้โดยตรงก็คือพาหุสัจจะแปลว่าความได้ยินได้ฟังมากสดับจับฟังมีการศึกษาดีแล้วก็มีตัวหนุนอีกตัวหนึ่งก็คือนี่นี่ตัวปัญญาเป็นตัวสนับสนุน แล้วก็ข้อที่สามกลุ่มที่สามนั่นก็คือว่า ธรรมะที่จะทำให้มีความสามารถโดยตรง คือความขยันและความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่น โดยมีตัวสนับสนุนคือสติ นะสติเนี่ยเป็นตัวสนับสนุน และประการที่สี่สุดท้ายกลุ่มที่สี่นั่นก็คือว่าธรรมะที่ทำให้มีใจสูงโดยตรงก็คือธรรมกามตา คือความเป็นผู้ใคร่ในธรรมหรือการใคร่ปฏิบัติธรรม โดยมีกัลยาณมิตรตา ความเป็นผู้มีเพื่อนดี นะเป็นมิตร แล้วก็วิริยะความเพียร สันโดษความยินดี เป็นตัวสนับสนุนเนี่ยทั้งสิบอย่างเนี่ย เมื่อแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้สี่กลุ่ม เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจะเห็นว่าธรรมะที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้เนี่ย เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ถ้าเรายึดถือปฏิบัติ ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสกับพระสงฆ์ พระภิกษุทั้งหลายว่า สนาถาภิกขเว นะ วิหารถะ ก็คือว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายนั้นจงเป็นผู้มีที่พึ่ง อยู่เถิดนะ แล้วก็มาอนาถาก็คือว่าอย่าเป็นผู้ไม่มีไม่มีที่พึ่งอยู่เลย ก็คือแม้พระสงฆ์นี่พระพุทธองค์ก็ทรงสอนว่าให้มีที่พึ่งให้อยู่อย่างมีที่พึ่ง นะอยู่อย่างมีที่พึ่งก็คือมีหลักของใจ เราจะได้ยึดถือได้ว่า อันนี้เป็นข้อปฏิบัติของเรา เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นใน ข้อว่าปฏิบัติอย่างนี้แล้วเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สะทกสะท้าน แม้ว่าเราจะใกล้ตายแล้วเนี่ย เราก็ยึดถือธรรมะเนี่ยอยู่ตลอดไป ถือว่าได้สร้างเหตุที่ดีแล้วผลที่รับก็ต้องเป็นผลที่ดี เพราะฉะนั้นใกล้จะหมดลมเนี่ย เราก็จะนึกนึกถึงความดีของเราที่เคยประพฤติปฏิบัติมา ก็จะนำพาให้เราเนี่ยไปสู่สถานที่มีความสุข ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่มากมายเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยมันไม่ได้ต่อยกับเรา เมื่อเราละโลกนี้ไป มันก็ไม่ได้ตามเราไป นะ ยังมีเรื่องเรื่องหนึ่งแต่ว่าบางท่านอาจจะเคยได้ยินได้ฟังแล้ว เป็นนิทาน เขาบอกว่า เศรษฐีท่านหนึ่ง มีกิจการเยอะร่ำรวยมหาศาล แล้วเศรษฐีท่านนี้ท่านมีภรรยาสี่คน นะ มีภรรยาสี่คน วันหนึ่งเศรษฐีไม่รู้สึกไม่สบาย มันไม่สบายข้างในภายในมันมันมันมีอาการที่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรอ่ะ ก็เลยต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลไปหาหมอแล้ว หมอก็ได้ตรวจดูแล้วก็พบ เนื้อร้ายเกิดขึ้น ที่กระเพาะลำไส้น่ะ ก็บอกกับท่านเศรษฐีว่าท่าน ท่านเศรษฐีมัน เนื้อร้ายมันเกิดขึ้นแล้วนะภายในเนี่ยเรียกว่าเป็นมะเร็ง นะเป็นมะเร็ง เพราะฉะนั้น ท่านก็จะต้องระวังรักษาให้ดี ควบคุมเรื่องอาหารเรื่องอะไรหลายๆอย่าง เพื่อให้อายุอยู่อีกยืนนานไปหน่อย ถ้าไม่ระวังแล้วมันก็จะต้องตายเร็วขึ้น เศรษฐีบอกข้าพเจ้ามีเงินเยอะ ช่วยรักษาข้าพเจ้าให้หายได้ไหมเท่าไรก็สู้ นายแพทย์บอกว่าไม่สามารถ แต่ว่าจะชะลอได้ชะลอให้ยาไว้นานหน่อยใช้ยา บำบัดได้บ้าง นะชะลอไปแต่ว่าจะจะให้หายเลยไม่ได้ เศรษฐีไปหาหมอเดินไปด้วย จิตใจรู้สึกสบาย ก็ไปหาหมอก็บอกไม่เป็นไร แต่พอทราบจากนายแพทย์บอกว่าเป็นมะเร็งเนี่ยใจตก นะคนเราเนี่ยกำลังกำลังใจตกเนี่ยนะมันหมดนะ แรงเริงเนี่ยหมดเรี่ยวแรงเนี่ยไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเลย เดินกลับบ้านละเอียใจ ก็นึกว่าเออเดี๋ยวเราต้องไปเล่าให้ภรรยาฟัง ภรรยาก็ภรรยาคนที่สี่เนี่ย เป็นคนที่เศรษฐีโปรดปรานมากที่สุด เพราะว่าสวย นะแล้วก็ยัง อยู่ในวัยที่ยังสาว แล้วก็เศรษฐีตามใจทุกอย่างจะเอาอะไรได้ทั้งนั้น ก็ไปปรารภบอกว่าเออวันนี้พี่ไปหาหมอมา หมอเขาบอกว่าเป็นมะเร็ง พี่ก็จะอยู่อีกไม่นานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพี่ตายเนี่ยน้อง จะตายไปกับพี่ไหม <laughs> ถาม ถามมัน ตกใจอ่ะภรรยาคนเราบอกเออเรื่องอะไร ตายก็ตายไปดิ เอออย่าไปตายด้วยกันไม่มีที่ไหนก็ทำ <laughs> เออตายแล้วตายไปเถอะเดี๋ยวจะมีใหม่ เศรษฐีช้ำใจ โอ้โหไม่น่าจะพูดอย่างนี้เลยเราที่อุตส่าห์ทุ่มเทให้ทุกสิ่งทุกอย่างหมดแต่ทำไมพูดแบบนี้ ก็บอกเอาเถอะไม่เถอะ ตายก็ตายไปสิมันเป็นธรรมชาติธรรมดาคนเราเกิดก็ต้องตายอ่ะ เศรษฐีก็น้อยใจ นึกถึงว่าโอ้โหนี่เราหลงรักเขา ทุ่มเทให้เขาแต่ว่าเขาไม่ได้เยื่อใยอะไร ก็เลยนึกถึงภรรยาคนที่คนที่สาม ไปหาภรรยาคนที่สามก็ถาม ภรรยาคนที่สามนี่เขาก็ ดูแลกิจการงาน ภายในบริษัท ช่วยกัน ก็ไปปรารภอย่างเงี้ยปรารภบอกว่า พี่จะต้องลาไปแล้วล่ะไม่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 นานอยู่ไม่นานก็ต้องตายแล้วล่ะหมอเขาตรวจมาแล้วว่ามันเป็นมะเร็ง ถ้าหากว่าพี่ตายน้องจะตายด้วยไหม ก็บอกว่าอืมไม่มีใครก็ทำอย่างนั้นหรอก เอาเหอะตายก็ตายไปเดี๋ยวจะกรวดน้ำไปให้ <laughs> อ้าว แต่ภรรยา คนที่สามเนี่ย เขาก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการ การดูแลคนงานว่าคนไหนเก่งคนไหนอยู่แผนกไหนอะไรเขาจัดการให้เรียบร้อยหมด แล้วเศรษฐีก็นึกถึงภรรยาคนที่ คนที่สอง ภรรยาคนที่สองนี่ก็เก่ง ในเรื่องเก็บเงินเก็บทองอะไรเรียบร้อย เศรษฐีก็ปรารภอย่างเงี้ย ปรารภว่าจะอยู่ในนานแล้วจะต้องตาย ก็ถามก็ได้คำรับรับคำตอบเช่นเดียวกันว่า ไม่ไปหรอกไม่ไปด้วยตายแล้วตายไปเถอะ เอาเถอะตายแล้วก็จะช่วยทำบุญกรวดน้ำไปให้บ่อยๆไม่ลืมหรอก เสร็จแล้วเศรษฐีก็นึกว่าโอ้โหไม่เราไม่มีที่พึ่งเลยเนี่ยทำไงดี นึกถึงว่าภรรยาคนที่หนึ่งซึ่งเป็นภรรยาดั้งเดิม อยู่ด้วยกันมานานแล้ว แต่ว่า เขาก็เอาใจดูแลเราไม่เอาไม่ได้ไม่ได้ห่างเหินเลย เขาจงรักภักดีต่อเราแต่ว่าเราเนี่ยเราไม่ค่อยได้ดูแลนานๆก็ดูแลให้ให้โน่นให้ดีบ้าง แต่เขาก็เป็นคนดี ก็ไปปรารภ ว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยพี่จะต้องตายเนี่ยถ้าพี่ตายน้องจะตายด้วยไหม คนที่หนึ่งบอกไปแน่นอน เอาเหอะพี่อยู่ไหนน้องอยู่ด้วย พี่อยู่น้องก็อยู่พี่ตายน้องก็ตาย พี่ไปอยู่ไหนน้องก็จะตามไปด้วย นี่ภรรยาคนที่หนึ่งเนี่ยเพราะว่าน้องนั้นไม่ได้จะเอาใจออกห่าง ก็ซื่อสัตย์จริงใจต่อพี่ตลอดมา นะ เพราะฉะนั้นเศรษฐีก็ชื่นใจว่าเออยังมีคนที่ปรารถนาดีกับเรา นะปรารถนาดีกับเราสามคนนั่นคือคนที่สี่ที่สามที่สองเนี่ย พึ่งไม่ได้ แต่นี้มาเปรียบเทียบเป็นรูปธรรมนะเป็นตัวเป็นตัวละครว่าไอ้เศรษฐีนั่นเปรียบเหมือนตัวเรา ตัวเราเนี่ยพร้อมทั้งกายทั้งใจเนี่ยคือตัวเศรษฐี ภรรยาคนที่ คนที่สี่เนี่ย เปรียบเหมือนเครื่องประดับ นะเครื่องประดับเครื่องใช้ไม้สอยอะไรต่ออะไรทั้งหลายเนี่ย คนเราเดี๋ยวว่าเราเจอของที่ถูกใจสวยงามถูกใจแพงไม่ว่ามีเงิน ซื้อเลย นะ เอา ช่วย ซื้อซื้อซื้อเลยซื้อเลยเพราะว่าต้องการของสวยงาม นะเพราะฉะนั้นหมดอะไรไม่ไม่เสียดายกระเป๋าสวยๆเสื้อผ้าสวยๆไปเมืองนอกซื้อมาเอาแพงก็เอา นะ แล้วภรรยาคนที่คนที่สาม นะคนที่สามก็เปรียบเหมือนว่า ยศถาบรรดาศักดิ์ นะยศถาบรรดาศักดิ์ก็คือว่าจัดงานอะไรบริษัทเนี่ยจัดให้เรียบร้อยหมดคนไหนเป็นหัวหน้าคนไหนเป็นรองหัวหน้า หัวหน้าแผนกหัวหน้าอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยใครมีความรู้ความเชี่ยวชาญอย่างไรก็จัดแจงให้เรียบร้อย หมายถึงยศถาบรรดาศักดิ์ คือเราตายไปแล้วเนี่ย สิ่งเหล่านี้เอาไปไม่ได้ นะ และภรรยาคนที่คนที่คนที่สองเนี่ยก็คือเหมือนว่า เปรียบเหมือน เอ่อเงินทองทั้งหลายเนี่ย นะที่เรามีอยู่เนี่ยมันมีมากมายอะไรแค่ไหนมันก็ตายแล้วก็ต้องทิ้งหมด แต่ภรรยาคนที่หนึ่ง ก็เหมือนบุญกุศล นะ เขาช่วยเหลือเรามาตั้งเราเกิดนะ ก่อนเราเกิดเนี่ย เขาช่วยเราแล้ว เพราะว่าเราสร้างบุญกุศลในอดีตชาติไงบุญกุศลเนี่ยส่งให้เราเนี่ยมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะบุญกุศลเนี่ยหล่อเลี้ยงเรามาช่วยเหลือสนับสนุนให้เรามาเกิด มีความสุขแต่เกิดในตระกูลที่ดีมีเงินมีทองสุขสบายเพราะบุญกุศล ติดตามช่วยเหลือเรามาตั้งแต่เกิดแล้ว แล้วเกิดมาแล้วก็ทำให้เราเนี่ยเจริญขึ้นเจริญขึ้น ก็คือไม่ละทิ้งแม้ว่าเราตายไปแล้ว บุญกุศลก็ติดตามเราไป มาตั้งแต่เกิดตายไปแล้วก็ตามไป นะตามไปช่วยเหลือเราเหมือนกับภรรยา คนที่หนึ่ง เพราะฉะนั้น บุญกุศลนี่เองแหละจึงจะว่าเป็นที่พึ่งอันดับสุดท้ายที่เป็นที่พึ่งที่เที่ยงแท้แน่นอน แต่ว่าหลักธรรมดังที่อาตมาได้กล่าวมาเนี่ยทั้งหมดสิบ สิบหลัก ธรรมะเนี่ยท่านทั้งหลายก็มีอยู่แล้วประพฤติปฏิบัติกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะได้มากได้น้อย ก็ต่างกันไป แต่ว่าธรรมะเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมีที่พึ่ง ที่มั่นคงเป็นที่พึ่งได้เที่ยงแท้แน่นอน เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเราเป็นที่พึ่งให้กับเราได้ต่อเมื่อเรายังมีลมหายใจเข้า หายใจออก นะถ้าหายใจเข้าไม่หายใจออกเราก็ตาย แต่ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ติดตามเราไป ญาติพี่น้องไปส่งเราก็เพียงแค่เมรุ ทุกคนใส่ไฟเสร็จแล้วก็ ใส่ดอกไม้จันทน์เข้าไปก็เดินหันหลังกลับ นะส่งแค่นั้น หรือเรามีเงินเนี่ย มันก็ช่วยเราได้ตอนที่เราไม่สบาย มีเงินก็ไปหาหมอโรงพยาบาลแพงๆหมอเก่งๆช่วยได้ แต่ว่าช่วยได้ชั่วระยะหนึ่ง แต่ว่าความดีบุญกุศลที่เราสร้างสมไปเนี่ยช่วยเราได้ตลอดไป นะ ช่วยเราได้แม้ว่าเราไปเกิดในที่ไหนที่ไหนก็ให้เราเนี่ยมีความสุข เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะยินดี ว่าเราเกิดเป็นมนุษย์แล้วเพราะความดีช่วยเหลือเราแล้ว เราก็ต้องสร้างสมคุณงามความดีเนี่ยให้มากขึ้น เพื่อว่าอนาคตข้างหน้าเราละโลกนี้ไป จะได้มีความสุข ในชาติหน้าในภพหน้า ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า กตปุญโญ ผู้มีบุญกุศลนั้นทำแล้วท่านบอกอิทะโมทติ ย่อมเพลิดเพลินบันเทิงเบิกบานในโลกนี้ เป็จจะนันทติ ละโลกนี้ไปก็บันเทิงเบิกบาน เรียกว่าอุภยัตถโมทติ แปลว่าเบิกบานยินดีในโลกทั้งสองทั้งโลกนี้และโลกหน้า นะเพราะบุญกุศลเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราจะมีเงินทองมากเท่าไหร่เนี่ยมันไม่ช่วยเราได้หรอก เราต้องตายทุกคนเอาไปไม่ได้ เราเป็นคนไทยเราใช้ได้แต่เงินไทยแต่พอไปต่างประเทศใช้ไม่ได้แล้วต้องไปแลกไปเปลี่ยนประเทศนั้นๆแต่เสร็จแล้วสรุปแล้วก็คือว่าเป็นของสมมติ สมมติกันว่านี่เป็นเงินเป็นทองใช้จ่ายมีค่าเพียงแค่นี้ใช้จ่ายอย่างนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ นะของเหล่านี้ต้องละทิ้ง เอาไปไม่ได้นะนอกจากบุญกุศลคุณงามความดีที่เราสร้างสมไว้เท่านั้น ที่จะติดตามตัวเราไปได้ อาตมาภาพขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธรัตนะพระธรรมรัตนะและพระสังฆรัตนะ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยดังกล่าวแล้วและด้วยอำนาจบุญกุศล ที่ญาติโยมทุกท่านได้บำเพ็ญมาด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีในพระพุทธศาสนานี้ ขอบุญกุศลนั้นจงรวมเป็นตบะเดชะเป็นพลวะปัจจัยปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้อยู่เย็นเป็นสุข ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ขอสิ่งที่พึงประสงค์นั้นจงสำเร็จและขอให้เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคุณสารสมบัติ อยู่ร่มเย็นเป็นสุขภายใต้ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาโดยทั่วกันทุกท่านเทอญ
ได้ที่พึ่งที่แท้จริงกันไปแล้ว ช่วงหน้ามีอะไรมาให้พิจารณากันต่อ ไปรอรับชมกันเลยค่ะ ช่วง ธรรมะกระจ่าง วันพ่อแห่งชาติใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ทางรายการขอเชิญชวนทุกท่านทำความดีเพื่อพ่อกันหน่อยค่ะ
ทำดีเพื่อพ่อ วันนี้อยากจะพูดถึงพ่อสามพ่อ พ่อที่หนึ่งก็คือพ่อผู้ให้ชีวิต พ่อที่สองก็คือพ่อผู้ให้แผ่นดินให้เราอยู่กันอย่างสุขสบาย แล้วพ่อที่สามก็คือพ่อผู้ให้สติปัญญาในการที่จะอยู่บนโลกอย่างไม่เป็นทุกข์ พ่อที่หนึ่งนะเนื่องในโอกาสทำดีเพื่อพ่ออยากจะฝากว่า คุณพ่อของเรา เหนื่อยมาก ตอนคุณแม่ท้องนี่คุณแม่ทำอะไรไม่ได้ คุณพ่อต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ วันพ่อปีหนึ่งมีแค่ครั้งเดียว แต่วันลูกเนี่ยสามร้อยหกสิบสี่วัน เพราะฉะนั้นทำวันลูกให้เป็นวันพ่อด้วย โยมมีโอกาสก็ลองไปนวดเท้าคุณพ่อดูบ้าง จับมือคุณพ่อดูบ้าง บางทีมือของท่านนี่ หยาบ เพราะว่าท่านทำงานหนักนะ ก็ลองดูก็แล้วกัน อย่าทำให้ท่านต้องเสียใจเพราะเรา ถ้ากตัญญูไม่ได้ก็อย่าเนรคุณนะ ตรงนี้ฝากไว้ ก็คือพ่อผู้ให้ชีวิต ส่วนพ่อที่สองก็คือพ่อที่ รักษาแผ่นดินให้กับพวกเรา การที่เราจะทำความดีเพื่อพ่อก็ ท่านบอกว่าหลักง่ายๆก็เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อ เป็นศิษย์ที่ดีของครูบาอาจารย์ เป็นเพื่อนที่ดีของเพื่อน เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเป็นสาวกที่ดีของพระศาสดา ตรงนั้นเป็นพ่อที่สาม แต่ว่าเป็นพลเมืองที่ดีของชาติเนี่ย ทำความดีเพื่อแผ่นดินนะ ทำความดีเพื่อแผ่นดิน เกิดมาชาติหนึ่ง ต้นไม้ยังให้ความร่มรื่นแก่ทุกชีวิต นกตัวนิดให้เสียงเพลงกล่อมโลกล่า ดอกไม้น้อยยังให้ความชื่นบานตา แม้ต้นหญ้าก็ยังให้ออกซิเจน แล้วตัวเราเกิดมาในโลกนี้ ทำสิ่งดีอะไรให้โลกเห็น กินกามเกียรติเท่านั้นหรือที่ทำเป็น กินนอนเล่นเท่านั้นหรือที่ทำเป็น ไม่ดีเด่นกว่าบรรดาต้นหญ้าเลย มีโอกาสความดีที่พอทำได้ขอให้ตั้งใจช่วยกันทำ แล้วก็พ่อสุดท้ายก็คือ พ่อผู้ทำให้เราอยู่บนพื้นโลกอย่างไม่เป็นทุกข์ก็คือ พระพุทธเจ้า ชาวต่างชาติเขามาเมืองไทยมาเจอพุทธศาสนา เขาบอกว่าคนไทยโชคดีมากๆที่มีโอกาสเกิดมาเจอพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนให้มีสติปัญญา เวลาเกิดปัญหาขึ้นเนี่ย ตั้งสติ พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติในการแก้ไขปัญหา ซึ่งหลักของศาสนาต่างๆ ส่วนมากบางทีเขาย้ำกันที่ตัวศรัทธา ก็เอาตัวศรัทธาเป็นตัวดับทุกข์ แต่พุทธศาสนาสอนให้มีปัญญาในการที่จะดับทุกข์ พอทุกข์เกิดปั๊บสาวเข้าไปว่าทุกข์เกิดจากอะไร เช่นคันที่หลัง เราก็ต้องเกาที่หลัง ถ้าคันหลังแล้วเราไปเกาหัว เกาจนหัวถลอกมันก็ไม่หายคัน ก็ขออนุโมทนาและขอเจริญพร
หากท่านมีความคิดเห็นเกี่ยวกับธรรมะหรือมีสาระที่น่าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่ รายการพุทธปัญญาภิรมย์บริษัท ซี พี ออล จำกัดมหาชนเลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลมเขตบางรักกรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรือส่งแฟกซ์มาได้ที่ ศูนย์สอง หกสามแปด สองห้าศูนย์แปด ค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมหวังว่าสิ่งที่เรานำมาฝากกันในวันนี้จะเป็นที่พึ่งที่สร้างคุณประโยชน์อย่างสมบูรณ์ในที่สุดนะคะ แล้วกลับมาพบกับปรางและและทีมงานพุทธปัญญาภิรมย์ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า ธรรมรักษานะคะ สวัสดีค่ะ